สวัสดีครับ ก็เป็นเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชันมากๆนะฮะ เป็นรุ่น WSK0723 นะฮะ แปลออนไลน์ได้ ออฟไลน์ได้ บันทึกเสียงแล้วก็แปลได้ด้วยนะฮะ เราแบบฟังบรรยายบันทึกไว้เลยนะ แล้วก็การถ่ายรูปแปลภาษา การแปลแบบกลุ่มเนาะ เชื่อมต่อกัน 50 เครื่องเลย คนละภาษา 50 ประเทศได้เลยนะฮะ ก็จะแปลออกแต่ละเครื่องเป็นภาษาใครภาษามันได้เลยเนาะการเรียนภาษานะ พูดเป็นคำๆก็จะให้คะแนนขึ้นมา แล้วก็การพิมพ์เนาะ พิมพ์แล้วให้แปลเนาะ เวลาเราอยู่แบบในเธคกินเหล้าอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะแบบพิมพ์คุยกันได้นะ การแปลแบบเรียลไทม์เนาะในห้องประชุมนะ ก็แบบฟังยาวๆได้เลยเนาะ ใส่หูฟังบลูทูธได้นะฮะ เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธหรือว่าลำโพงบลูทูธได้เลยนะฮะ ตัวนี้แล้วก็การแปลงอัตราแลกเปลี่ยน การแปลงหน่วยนะ ได้หมดเลยนะ ChatGPT นะฮะ ในใหม่มากเลย นาฬิกาโลกเนาะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็เฮ้ยอยากรู้ว่ากี่โมงกี่ยามได้หมดนะฮะตั้งค่าต่างๆก็อยู่ในนี้เนาะ เมนูเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษา